สวัสดีค่ะ ศูนย์การศึกษาตลอดชีวิต คณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ มหาวิทยาลัยขอนแก่น วันนี้เราอยู่กันที่งานมหกรรม ไทยอีสานสานสุข โฮมแฮงเบิ่งแยงสุขภาวะ ซึ่งจัดขึ้นเมื่อวันที่ สี่ และ ห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมา ภายในงานนอกจากจะมีการบรรยายให้ความรู้เรื่องสุขภาวะ สี่ ประเด็น คือ ประเด็นเกษตรอินทรีย์ เด็กและเยาวชน ผู้สูงอายุ และการจัดการขยะแล้วนะคะ ยังมีบูธจากภาคีเครือข่ายจากภาคอีสานทั้ง ยี่สิบ จังหวัดมาร่วมออกบูธ เพื่อแลกเปลี่ยนเรียนรู้ และนำสินค้ามาจัดจำหน่ายอีกด้วยค่ะ วันนี้เราจะพาทุกท่านไปเที่ยวชมงานในโซนของบูธต่างๆ ที่แต่ละจังหวัดนำสินค้ามาจัดจำหน่าย และจะพาไปสอบถามความรู้ภายในบูธกันค่ะ ไปกันเลย
ค่ะ สวัสดีค่ะ อันนี้ชื่อบูธอะไรคะ
บูธสวนลุงดำลำพะเนียงครับ มาจากอำเภอนากลางจังหวัดหนองบัวลำพูครับ
ค่ะ อ่า ที่บูธนี้มีอะไรบ้างคะ
ที่บูธเรามีสินค้าเกษตรแปรรูปนะครับ ก็จะมีข้าวเกรียบฝรั่งกิมจู ได้เราปลูกฝรั่งในมาตรฐาน Organic Thailand ครับ
ค่ะ
แล้วก็เป็นกล้วยอบม้วน
กล้วย
ครับ กล้วยอบม้วนอบเราอบในตู้อบพลังงานลมร้อน ตู้อบลมร้อนนะครับ อบนาน สิบหก ชั่วโมงนะครับเนี่ย
อ่า อันแล้วฝรั่งอันนี้เป็นแบบทอดใช่ไหม
ใช่ครับ เราทอดมาแล้วครับ มันจะมี สามรส มีรส original และปาปริก้าโนริสาหร่ายครับ ใช่ครับ แล้วทางด้านนี้ก็จะเป็นเอ่ออ้อยครับ เป็นอ้อยอินทรีย์ เป็นอ้อยผง ตัวนี้เป็นอ้อยผงครับ ตัวนี้เป็นไซรัปอ้อย
ใส่หลับ
ใช่ครับ ตอนนี้จะ ตอนนี้ก็จะเป็นอ้อยก้อนครับ
เหมือนน้ำตาลก้อนไหมคะ
ใช่ครับ แต่เราเราทำแบบงาน homemade คือเราเคี่ยวมือ เคี่ยวกระทะใบบัวนะครับ
ค่ะ
ตอนนี้ครับ เป็นกล้วยตากครับ
กล้วยตาก
ครับผม
อ่าอันนี้ก็จะเป็นแบบใส่ถุง
ใส่ถุงครับ เป็นบรรจุบรรจุภัณฑ์ต่างกัน
แล้ว น้ำตาลอ้อยอันนี้แบบสามารถเอาไปใช้อะไรยังไงได้บ้าง
เราสามารถไปใส่อาหารใส่กับข้าวทำของหวานได้ไปผสมเครื่องดื่มพวกชากาแฟได้ครับ
ค่ะ
อันนี้ก็ได้ครับ อันนี้ไปใส่น้ำร้อนผสมน้ำมะนาวครับ
อ๋อ
ดื่มแล้วก็แก้แก้เจ็บคอได้ครับอันนี้
ก็จะช่วยให้สดชื่นด้วย
ใช่ครับ
ขอบคุณค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ อันนี้คือบูธอะไรคะ
บูธคือเอ่อทำเพื่อสุขภาพทุกอย่างคืออุปกรณ์ทำเพื่อสุขภาพยืดเหยียด เช่น ยางยืดกะลากะลานวดฝ่าเท้า
ค่ะ ค่ะ
ลอกกะลาค่ะ ก้านมะพร้าวกระดก แท่นยืดเหยียด แล้วก็ล้อเลื่อนผู้พิการ แล้วก็เบาะลูกโป่งก็คือตัวนี้ค่ะ
ค่ะ
ก็แผงแผงไข่มะกรูด
อ๋อ ค่ะ อันนี้ก็คือเป็นเป็นเหมือนอุปกรณ์ที่ช่วยนวดตัวประมาณนี้ใช่ไหม
ค่ะค่ะ
ค่ะ
ช่วยช่วยนวดให้ผู้สูงอายุหรือว่าผู้พิการผู้ป่วย
ค่ะ
เช่นผู้ป่วยติดเตียง
อา
ที่ไม่มีตังค์เยอะน่ะ
ค่ะ
ก็ช่วยเหมือนเหมือนชาวบ้านน่ะทำคนที่มีตังค์หน่อยเขาก็ซื้อเบาะลมเบาะอะไรอย่างนี้
อ๋อ ค่ะ
นี้เราก็ช่วยตรงนี้ค่ะ
อ่า เดี๋ยวอยากจะให้คุณแม่ช่วยสาธิตหน่อยได้ไหมคะว่าอันไหน
ค่ะค่ะค่ะ ตัวนี้นะคะ จะเป็นลูกโป่งค่ะ
ค่ะ
แล้วก็
อ๋อลูกโป่งเป็นลูกโป่งใส่น้ำใช่ไหมคะ
นั่งหรือนอนได้ ไม่ใช่ค่ะ
อ๋อลูกโป่ง
ลูกโป่งเฉยๆลูกโป่งอัดลมเฉย
อ๋อแล้วถ้า แล้วถ้าเรานั่งไปมันจะไม่แตกเหรอคะ
ๆแตกเราก็เปลี่ยนใหม่ได้
อ๋อค่ะ
ค่ะ
ก็
ค่ะ
อ๋อ มันก็จะนุ่มๆค่ะ
ก็นั่งค่ะ นิ่มๆค่ะ แล้วแล้วตัวนี้เราก็เป็นการยืด ออกกำลังกาย ออกกำลังกายยังไงนะคะ เนี่ย ตรงนี้มันจะตึงหมดเลยค่ะ
อ๋อ
ค่ะ ตึงหมดเลย ยืนนานๆก็จะตึงหมดเลยค่ะ
ค่ะ เอ้ย อันนี้น่าสนใจมาก
ค่ะ นี้จะเป็นมะกรูดเก็บได้ตามบ้านเรานะคะ
ค่ะ
เราจะมาเหยียบนวดเพื่อผ่อนคลาย เพื่อผ่อนคลายนะ สารระเหยจากมะกรูดจะช่วยมาบำรุงฝ่าเท้า เอ่อ เหมือนผู้ผู้ป่วยที่ที่เป็นแผลพวกเบาหวาน
เบาหวาน
ก็จะช่วยได้นะคะ
ก็คือเอาเอามาใส่เอ่อแผงไข่
แล้วที่ แผงไข่ค่ะ แล้วก็มาเหยียบนวดฝ่าเท้าได้เลยค่ะ
ค่ะ
ค่ะ แล้วทีนี้ เม็ดมะขาม
อ๋อ อันนี้คือเม็ดมะขามใส่เข้าไปในถุงผ้า
ค่ะเม็ด ค่ะ ถุงเม็ดมะขามมหัศจรรย์นวดฝ่าเท้า เพื่อให้เลือดไหลเวียนดีนะคะ คือ คือมันเป็นวัสดุอุปกรณ์ที่หาได้ในชุมชนไม่ต้องซื้อ
ค่ะ
ค่ะ ถ้าเราใช้ลูกแก้วเราก็ได้ซื้อค่ะ อันนี้เม็ดมะขามเราไม่ได้ซื้อค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
อุ๊ยสบายมากแม่
อันนี้จะเป็นยางยืดกะลาค่ะ ยางยืดกะลาเราก็จับ
อ๋อ เป็นยืดแขน
ค่ะยืดแขน
อ่า
ทำเป็นดนตรีก็ได้
เวลาเหนื่อยๆใช่ไหมคะ
ใช่
ค่ะ
สนุก อันนี้ก็ใช้เท้านวด
ก็เหยียบนวดเลย
เหยียบค่ะ ค่ะ
ค่ะ
อันนี้เป็นลอกกะลา สาธิตการลอก
ค่ะ อ๋อ
ได้ได้เหงื่อค่ะ
ได้งาน
แล้วก็สร้างความสัมพันธ์
อ๋อต้องต้องมีคู่ค่ะ
สร้างความสัมพันธ์
<laughs>
คนแก่จะได้คุยกันบ้านข้างกัน
อ๋อค่ะ
หรือคนแก่สามีภรรยาค่ะ มีความรักต่อกัน
ค่ะ
อ่าช่วยกันออกกำลังกายค่ะ
ค่ะก็ขอบคุณมากนะคะขอบคุณค่ะค่ะอันนี้คือเป็นซุ้มเกี่ยวกับอะไรคะ
ซุ้มเกี่ยวกับการจัดการขยะ
การจัดการขยะค่ะคือจัดการยังไงคะ
ค่ะ คือเราจะมีการขยะทั้งหมดทั้งหมดสี่ประเภทเหมือนกัน
ค่ะ
ค่ะแต่ว่า เราจะเป็นคือเราจัดการขยะโดยที่เราชุมชนของเราส่งเข้าประกวดระดับประเทศได้รางวัลชมเชย
ค่ะ ค่ะ
ได้รางวัลที่สี่ค่ะ
ค่ะ
จัดการขยะประเภทมันก็แยกตามคือในครัวเรือนทุกครัวเรือนของชุมชนนนชัยหนึ่งก็จะเป็นจัดการขยะครบวงจรขยะเป็นศูนย์ขยะเปียกก็จะมีรถจิตอาสา ของชุมชนที่จะไปเก็บที่จะเขาไม่สามารถจำกำจัดได้
ค่ะ
แล้วก็จะมีของประเภทหอพัก กำจัดไม่ได้เราเราก็เป็นจิตอาสาไปเก็บประเภทขยะอินทรีย์
ค่ะ
สำหรับขยะอื่นขยะ ที่ขายได้เขาก็จะเอาไปขายที่ที่ร้านในชุมชนแล้วก็เอาตัวยอดนั้นมาเข้ากองทุนขยะของชุมชน
ค่ะ
นะคะแล้วก็พวกขยะอีเลเซนอีกแบบหนึ่งก็คือประเภทขวดพลาสติกคือมันขายได้กำไรน้อยเราก็เลยมาจัดการโดยการใช้ใช้ทำเป็นไม้กวาดอันนี้ก็เศษเศษเศษที่เขาเขา
ค่ะ
มัดฟางเชือกฟาง มาทำมาทำเป็นไม้ปัดขนไม้ ไล่ยุงไม้อะไรพวกนี้ค่ะอันนี้อันนี้เป็นขั้นตอนการทำ ขั้นตอนทำเราก็ทำ แต่ว่ามันเราเมื่อวานเราเรา เราเอาขวดเนี้ย รีด ตัดออกไปเป็นอย่างนี้ตัดจากเส้นให้มันเป็นอย่างนี้
อ่า
แล้วเราเอามาม้วนใส่แผ่น แผ่นไม้แล้วเอาไปต้ม
เอาไปต้ม
เอาไปต้มเอาไปต้มให้มันให้มันอ่อนแล้วมันก็จะเหยียด
อ๋อให้มันอ่อนลง
ใช่แต่นี้มัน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 ยังไม่มันยังไม่ยืด
อ๋อมันจะเป็นอันนี้คือยังไม่ต้ม
ใช่ ใช่อันนี้ต้มแล้วต้มแล้ว เสร็จแล้วเราก็เอามาตัดตัดแล้วก็จะเอาไปสานเดี๋ยว
แบบแบบที่คุณแม่กำลังทำใช่ไหม
ใช่ ใช่กำลังสานนั้นตัดเรียบร้อยแล้ว
ค่ะ
จ้ะ
สวัสดีค่ะคุณแม่
นี่ต้มเสร็จเรียบร้อยแล้วก็มันก็จะเป็นลักษณะนี้
ค่ะ
นี่อันนี้จะต้มเสร็จแล้ว
น้ำฝุ่นต้มเสร็จแล้วก็ตัดออกเป็นแผ่นเป็นเป็นเส้นๆอย่างนี้แล้วก็เอามาสาน
ค่ะ อ๋อ อันนี้ทำเป็นอะไรคะคุณแม่
ทำเป็นไม้กวาด
ค่ะ
ทำเป็นไม้กวาดจากขวดน้ำอัดลมขวดพลาสติกค่ะ เพื่อเป็นการ ลดเป็นการลดขยะในชุมชน หรือว่าจัดการขยะในชุมชนค่ะ
ค่ะ
เพื่อเป็นการต่อยอดให้เกิดรายได้ ถ้าปกติเราเก็บขวดขวดที่เอาไปขายเป็นขยะรีไซเคิลใช่ไหมคะ
ค่ะ
โลหนึ่งได้ประมาณหกบาท ได้ประมาณหกบาท แล้วไม้กวาดอันหนึ่งใช้สิบแปดขวด
แปดขวด
ใช้สิบแปดขวด สิบแปดขวดยังไม่ถึงโลนะคะยังไม่ถึงโล ยังไม่ถึงโลเรา ถ้าอย่างอย่างขวด หนึ่งจุดห้า หนึ่งจุดห้า ก็ประมาณ สิบสี่ขวดโลหนึ่งก็จะได้ประมาณหกถึงแปดบาทเนาะหกถึงแปดบาทแต่อันนี้เราต่อยอดได้ถึงแปดสิบบาท เป็นการต่อยอดให้กับขยะรีไซเคิล
อันนี้ก็คือขาย
ค่ะขายในราคาแปดสิบบาท
แปดสิบบาท
ค่ะแปดสิบบาทตัวนี้เราได้ลงทุนก็คือเป็นลวด
อ๋อ
ได้ลงทุนลวด ค่ะ
ถ้าเป็นด้าม
ไม้ไผ่ไม้ไผ่เราก็ไปตัดเอาที่สวนเพราะว่าเราปลูกไว้แล้ว
ก็คืออยู่ที่บ้านเลยอยู่ในชุมชน
ใช่ค่ะใช่ค่ะใช่ค่ะ เพราะว่าวัสดุอุปกรณ์เราได้ซื้อก็คือลวดมีลวดอย่างเดียว ค่ะแล้วก็มีไดรอนที่ที่เปิดเป่าเป่าตัวนี้ให้มันให้มันรัดตัวนี้ให้ให้ให้คงทน ค่ะชุมชนนนชัยหนึ่งของเราก็เป็นการจัดการขยะเน้นเน้นในเรื่องเศรษฐกิจหมุนเวียนเพราะว่าเราจัดการขยะ พวกนั้นได้แล้วเราก็มาเน้นเรื่องการต่อยอดค่ะการต่อยอดเราจะมีการ ทำดอกไม้จันทร์จากขยะมูลฝอยจากขยะเขาเรียกว่าขยะกำพร้า แล้วก็มา ประดิษฐ์เป็นดอกไม้จันทร์เพื่อใช้ในวัดเพราะว่าทางวัดของเราก็ เป็นการงดดอกไม้สดทั้งหมดค่ะเป็นการรณรงค์ขยะ
ก็คือนอกจากจะมีคนในชุมชนร่วมด้วยแล้วก็คือจะมีทางวัด
ค่ะ ค่ะ
ร่วมด้วย
ค่ะทางวัดร่วมด้วยและก็ทางโรงเรียนค่ะ คือของเราจะเป็นบวร บ้านวัดโรงเรียนค่ะเป็นการร่วมกัน
ก็คือทั้งหมดในชุมชนร่วมกันหมดเลย
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
โอเคค่ะขอบคุณมากค่ะ
ค่ะ
งานมหกรรม ไทอีสานสานสุข โฮมแฮงเบิ่งแญงสุขภาวะ ทำให้เราได้แลกเปลี่ยนเรียนรู้ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการจัดการขยะ การนำวัสดุในชุมชนมาทำเป็นอุปกรณ์ยืดเส้น เพื่อผ่อนคลายสำหรับผู้สูงอายุ การนำผลไม้มาแปรรูปเพื่อเพิ่มมูลค่า และอื่นๆอีกมากมาย เรียกได้ว่างานนี้เปรียบเสมือนแหล่งรวมความรู้เลยก็ว่าได้นะคะ แต่ยังไม่หมดเพียงเท่านี้ค่ะใน อี พี สอง เราจะยังคงอยู่ที่งานนี้ และเราจะพาทุกท่านไปพบกับสวนป่าบ้านดิน สวนเกษตรแบบผสมผสาน ระหว่างเกษตรอินทรีย์ และเทคโนโลยี จะเป็นยังไง ต้องรอติดตามชมใน อี พี สอง นะคะ
เลี้ยงปลาแบบระบบปิดแบบนี้เป็นระบบ biofloc แต่ใช้แพลตฟอร์มในการบริหารจัดการในการดูแลในการเลี้ยงแพลตฟอร์มนี้เราเขียนขึ้นเอง เทคโนโลยีก็คือจะเป็นเซ็นเซอร์ มันจะมีเซ็นเซอร์วัดค่า พี เอช ของน้ำนะครับ ความเป็นกรดเป็นด่างของน้ำวัดอุณหภูมิของน้ำเนี่ยเบื้องต้นเอาเอาเทคโนโลยีเบื้องต้นอย่างเงี้ยให้กับเกษตรกรเพื่อจะได้แบบ มันจะได้มองว่าเกษตรกรเขาจะได้มองว่ามันไม่ยากนะครับ